สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจค่ะ ก็จะมาแนะนำนะคะ แหล่งเรียนรู้ให้กับท่านผู้ใช้บริการของห้องสมุดประชาชนออนไลน์ได้รับทราบกันค่ะ วันนี้นะคะ อ่า ก็จะมีคำถามชวนคิดนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ท่านนะคะได้ฉุกคิดมาบ้างว่า เพราะอะไรเราถึงต้องมีการเรียนรู้กันเกิดขึ้นนะคะ ท่านทราบหรือไม่คะว่าการเรียนรู้คืออะไร และเราเรียนรู้ไปเพื่ออะไร และที่ไหนที่ไหนที่เราสามารถเรียนรู้ได้ และเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ค่ะ จากการค้นคว้าของบรรณารักษ์นะคะ เขาบอกว่าการเรียนรู้นั้น เป็นเรื่องที่ ทำให้มนุษย์นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมนะคะ จากประสบการณ์เดิมนะคะ ทำให้คนนั้นเผชิญกับสถานการณ์เดิมได้ต่างออกไปค่ะ ผลของการเรียนรู้นั้นจะก่อให้เกิดความรู้นะคะ เกิดทักษะและเจตคตินะคะ และมนุษย์ทุกคนนั้นมีการเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ และการเรียนรู้นั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการพัฒนาชีวิตของ มนุษย์ทุกๆคนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การเรียนรู้เราจะต้องมีจุดมุ่งหมาย ของการเรียนรู้ว่าเราเรียนรู้ไปเพื่ออะไรนะคะ เช่น เป้าหมายการเรียนรู้เพื่อการเรียน เป้าหมายในการประกอบอาชีพ เพื่อการพัฒนาทักษะ หรือเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ และที่ไหนที่เราสามารถเรียนรู้ได้คะ ประเภทของแหล่งเรียนรู้นะคะ เราสามารถจะแบ่งได้สี่ประเภทค่ะ ได้แก่ บุคคล สถานที่ วัฒนธรรมประเพณี สื่อวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีค่ะ สำหรับห้องสมุดนั้นก็ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของสถานที่นะคะ แล้ววันนี้ก็จะมีสื่อเรียนรู้ออนไลน์นะคะ ซึ่งจะเป็น ประเภทของแหล่งเรียนรู้ที่เป็นสื่อวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีค่ะ เรามารู้จักห้องสมุดประชาชนกันนิดนึงนะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจนั้น ตั้งอยู่ในบริเวณวัดโพธารามนะคะ หมู่ที่สอง ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาค่ะ เวลาเปิดทำการนะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และปิดให้บริการในวันนักขัตฤกษ์ วันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ การสมัครเป็นสมาชิกท่านสามารถแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านได้เลยค่ะ ระเบียบการยืมหนังสือนั้น ท่าน ต้องแสดงบัตรสมาชิกทุกครั้งที่ยืมหนังสือและยืมหนังสือได้ ครั้งละสี่เล่มต่อหนึ่งสัปดาห์นะคะ หากทำหนังสือสูญหายหรือชำรุดต้องชดใช้ตามราคาค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจนั้นได้จัดหมวดหมู่หนังสือนะคะตามระบบทศนิยมดิวอี้และแถบสีสัญลักษณ์ของห้องสมุดค่ะอย่างเช่นนะคะหมวดหมู่หนังสือปรัชญาจิตวิทยานั้นอยู่ในหมวดหนึ่งร้อยก็จะมีแถบสีม่วงนะคะอยู่ตรงสันหนังสือเพื่อ จะอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้บริการนั้นหยิบหนังสือได้โดยสะดวกค่ะ และบุคลากรที่ให้บริการนะคะมีบริการสองท่านนะคะก็คือนางสาวปนัดดาเจนจิตธนนัทบรรณารักษ์ชำนาญการและนายเอกสิทธิ์สิงห์ห้าวพนักงานพิมพ์สสี่ค่ะ เอาละค่ะตรงนี้เรามารู้จัก ห้องสมุดประชาชนออนไลน์ กันนะคะถ้าสามารถเข้าเว็บไซต์นะคะโดยกดเข้าไปใน Google นะคะ search คำว่าสำนักงานกศน.จังหวัดพะเยาค่ะก็จะพบกับหน้านี้นะคะ ถ้าสามารถมาคลิกตรง e-library ตรงนี้ได้ค่ะ ค่ะก่อนที่จะพูดถึงห้องสมุด ออนไลน์นะคะขอแนะนำ Facebook ของห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจนิดนึงค่ะก็ search นะคะใน Facebook search คำว่าห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาก็จะขึ้นหน้านี้นะคะซึ่งเป็น Facebook Fanpage ของเราก็ติดตามได้ค่ะ สำหรับห้องสมุดประชาชน ออนไลน์จังหวัดพะเยานั้นจะมี ห้องสมุดในเครือข่ายนะคะจำนวนเก้าแห่งนะคะ เมื่อท่านได้เข้ามาถึงหน้านี้นะคะท่านสามารถจะคลิกไปดู ห้องสมุดประชาชนในอำเภอ ในจังหวัดพะเยาทั้งเก้าแห่งได้เลยค่ะ อันนี้เราเข้ามาในห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจนะคะนี่เป็นหน้า ของเพจค่ะ ซึ่งการจัดหมวดหมู่หนังสือนะคะจะมีการจัดหมวดหมู่อย่างง่ายนะคะเพื่อความเข้าใจอยู่ตรงนี้นะคะสามารถที่จะกดคลิกค้นหาหนังสือได้ตรงนี้หรือมากดตรงปกหนังสือที่มีการอัปเดต ใหม่ๆเข้าไปในวันนั้นนะคะ ค่ะก็จะมีสื่อของคนทั่วไปและสื่อของผู้ พิการด้วยค่ะมีสื่อหนังสือเรียนกศนนะคะมี อีบุ๊กและ Audio Book ค่ะ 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 นี่คือหน้าตาของแฟนเพจแล้วนะคะลองเข้าไปกดติดตามได้ค่ะ ข่าวกิจกรรมห้องสมุดนะคะ ค่ะ สารนิเทศอื่นๆที่น่าสนใจนะคะก็ คลิกอ่านแล้วก็จะเป็นในรูปแบบของ อีบุ๊ก ซึ่งสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะท่านสามารถแอดไลน์นะคะแอดไลน์ Official e-library พะเยาขอเป็นเพื่อนได้ค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ตรงนี้นะคะ เพื่อจะเพิ่มความสะดวกนะคะในการอ่านหนังสือผ่าน ไลน์ แอปได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ค่ะก่อนจากลากันไปนะคะ ขอฝากของคำ ขอฝากคำของท่านศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีไว้ว่า นายไม่อ่านหนังสือนายจะรู้อะไรนะคะ เมื่อท่านอ่านหนังสือแล้ว ค่ะแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะต้องมีการเรียนรู้เกิดขึ้นนะคะ ทักษะต่างๆนะคะ ความรู้ที่เราได้นะคะ สามารถที่นำมาพัฒนาชีวิต พัฒนาคุณภาพชีวิตของท่านได้นะคะ อย่างไรแล้วก็อ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะ วันนี้ขอสวัสดี สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ